เอาแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ผม Star Zea Channal แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นเกม Monster Hunter Portable Third ไม่ใช่ครับ มันก็แค่สถานที่ที่เหมือนกันเป๊ะๆต่างหากความจริงแล้วตอนนี้เราอยู่ใน Monster Hunter ภาค Double Cross กันนั่นเองเป็น part ที่5หรือ 6 คือ ผมต้องบอกเลยนะว่าตอนแรกผมเผลอหลุดพูด Portable Third จริงๆเพราะมันคือความเคยชินไง ก็ดู map สิมันก็เหมือนกันสักขนาดเนี้ยผมเลยเอาอย่างนี้เลยละกันเล่นมุกเลย <laughs> เพราะว่าสถานที่มันก็สถานที่เดียวกันเนาะอันนี้ก็คือบ้านของเราในภาค Portable Third นั่นเอง ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ว่าทำไมเราถึงอยู่ที่นี่เพราะว่าภาคนี้เราสามารถไปหมู่บ้านไหนก็ได้ ใช่แล้วนี่สี่หมู่บ้านที่ เคยลงในภาคทั้งหมดของ PSP นะความจริงมันก็ไม่ได้มีแค่ PSP หรอกบางอันก็เป็นแน่นด้วย PlayStation หรืออะไรต่างๆเครื่อง Wii ก็ยังมีเลยมอนฮันคือมอนฮันนี่ผมบอกเลยว่า ลงเกมหลายเครื่องจัดอะแบบลงแทบทุกเครื่องอะ แบบ PlayStation Nintendo Switch ก็ยังมี 3DS ก็มีโอ้โหแม่งมีกับทุกอันอะโอเคมาครับเดี๋ยว part นี้เราก็จะมาทำอะไรกันดีกว่า เดี๋ยว part นี้ผมขอมาไอ้นี่เลยแล้วกันนะไหนว่าขอครับก็ก่อนผมน่ายังไม่ได้ครับอาวุธใช่ไหมถ้าไม่ผิด แต่ผมจะเปลี่ยนอาวุธหน่อยกันนะจะเปลี่ยนไปเล่นนี้ครับลองซอส เป็นดาบยาวนั่นเองซึ่งผมจะเล่นดาบยาวนี้ ดีไหมวะหรือว่านี้ดีไม่รู้กันอันนี้แล้วกัน ดาบยาวที่เป็นของไอ้แรปเตอร์นักเตะนั่นเองนะก็จับมาเลย แล้วก็อัปเกรดได้ไหม ผมว่าไม่น่าได้เอาได้วะเฮ้ยงั้นก็อัปเกรดเลย แล้วก็ขอดูก่อนใช้ชิ้นส่วนอะไรใช้ชิ้นส่วนบอสถ้าเป็นหนังบอสสีแดงแล้วเกรดบอสเนาะ ของไอ้ตัวแรปเตอร์แหละก็อัปเกรดมาเลยใช้ Nova Crystal Earth Crystal ครับผู้ผิดอัพมานี่ ก็จะได้เป็นพลังโจมตี180ความมุมสีเขียวนิดหนึ่งก็ประมาณเนี้ย มาครับเดี๋ยวเรามาครับเกาะใส่กันดีกว่าสักอัน ก็เอจะครับคือเกาะ ไอ้นี่ครับเซพาดูม เซพาลอส เกาะเซพาลอส โอเคก็จะเป็นเกาะประมาณนี้เลยก็ เป็นแนวอัศวินนะ จัดมาครับ ผมลืมให้ดูว่าใช้ชิ้นส่วนอะไรบ้างแป๊บหนึ่งนะ ใช้เป็นCephalus Fin Cephalus Scale แล้วก็ Cephalus Fang ก็คือฟินผมไม่รู้ว่าคืออะไรแต่สเกลกับ Fang ผมรู้ แต่มันก็ได้หาจากบอสแหละไม่ได้เช่นออก็ขุดเอาครับหาง่ายอยู่เนี่ย ต่อมาก็เป็นเกาะเนาะ ใช่ไหมเนี่ยได้หมวกแล้วนี่ <laughs> โอเคต่อมาเป็นส่วนของเกราะ เสียงดังเกินไปเปล่า ลดลงนิดนึงแล้วกัน ส่วนในส่วนของเกาะครับเกาะก็คืออันนี้เอง Cephalus Mail โหเกาะค่อนข้างที่จะเท่แล้วเอาเรื่องนะก็นิดนึงอ่ะเท่นิดนึงใช่เท่นิดนึง defense ก็14เพิ่มมาเรื่อยๆเพิ่มมาทีละนิดทีละหน่อยก็ใช้ Cephalus Fin Scale แล้วก็ Fang กับอันที่แล้วเลยแล้วก็ใช้ Magnesium Ore เหมือนกัน ก็จัดมา ส่วนต่อมาเป็นถุงมือ น่าใช้คล้ายๆกันบ้าง คล้ายๆเลยครับ มี fin แล้วก็ fang แล้วก็ Deep Stone ที่หาจากโซนหิมะ Monster Food ที่หาจากไอ้ พวกแมลงแมลงต่าง แล้วก็มาครับในส่วนของกางเกงหรือกระโปรงเลยสักอย่างก็แล้วแต่จะเรียก ใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ Scale Fang แล้วก็ Monster Bone M ไอ้นี่หาจากแบบมอนที่มันไม่ได้ขนาดใหญ่มากขนาดกลางๆหรือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหาจากไหนก็ เปิดวิกิดูแล้วกัน ต่อมาคือ Brass Arowana ก็คือปลาตัวสีเขียว ให้เอาเบ็ด ที่ เบ็ดอะไรสักอย่างไปตกก็ได้เออมันก็ตกได้เหมือนกันแหละ ปลาตัวสีเขียวนั้นก็ไปตกเอาได้ โอเคครับมา ต่อมาคือส่วนของรองเท้าครับ ก็ครับได้พอดี ก็ใช้ Scale Fin Iron Ore แล้วก็ Shiny Beetle นั่นเอง จัดมาเลย Shiny Beetle ผมก็บอกไปแล้วว่าหาในโซนทะเลทรายนะครับนะ นี่ <coughs> ครบเซตก็จะประมาณนี้เลย ไหนขอดู stat หน่อยสิ stat ก็ stat defense 71 damage 81 80 โอเค ถือว่าใช้ได้ element ไม่มี แพ้น้ำแข็ง ต้านไฟ 10 สไตล์ผมยังไม่ได้เพิ่มสไตล์ใหม่เลยอะผมยังใช้ Isolation เหมือนเดิม ไอ้นี่คืออะไรวะ มันบอกว่า damage อะไรวะ Negative damage Insulate from hard and lava คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ทำให้ไอ หลอดอาหารของเราลดช้าลง น่าใช่ อันนี้คืออะไร maximum stamina สักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปขอเปลี่ยนสไตล์แป๊บนึง ผมจะใช้สไตล์เดิมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสไตล์ทีหลัง เดี๋ยวครั้งนี้ผมลองใช้สไตล์ Striker ดูไหม เออ เนี่ย สไตล์ Striker มีข้อดีที่มันสามารถยัด skill ได้ทั้งสามอัน ยัดมาให้หมด ใช่ สไตล์ที่สองครับ Striker สามารถใช้ skill ได้สามอัน แต่ผมจำไม่ได้ว่า มันมีข้อเสียอะไรหรือเปล่า ใช่ ผมจำไม่ได้จริง เดี๋ยว part หน้าครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นสไตล์ที่สามให้ดู ส่วนอันอื่นๆก็ไปลองเล่นเอาเองแล้วกันนะ เพราะว่าผมเล่นเป็นแค่สามสไตล์แรกที่เหลือผมเล่นไม่เป็นเลย ใช่ สไตล์ที่สองผมก็เคยเล่นอยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้น โอเคครับเดี๋ยวไปที่หมู่บ้านกันดีกว่า <coughs> คือความจริงเราไม่ต้องสู้กับไอ้หมูก็ได้นะเว้ยแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูไอ้หมูไว้สักนิดหนึ่งแล้วกัน อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าภาคนี้มีหมูนะทุกคนไปตีได้ <laughs> ไประบายให้มันได้ ไประบายหมัดใส่มันได้ โอเค มาคุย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  แล้วก็ผมได้ทำ quest แล้วใช่ไหมมันเลยขึ้นสีแดงไม่ให้ท่านผู้ชมมาคุยนะมันก็จะปลดล็อก quest เลื่อนขั้น ซึ่งเอาไว้ part หน้าแล้วกันนะเออเนี่ยต้องมาสู้ไปตัวนี้ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าโหดแล้วก็ทำให้โทรศัพท์ผม lag ด้วย <laughs> โอเค มาดูกันว่าผมต้องทำ quest อะไรไปบ้าง quest ที่ผมทำทั้งหมดนะครับนะ ก็จะมี ไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจไอ้เนี่ยทำมาตั้งแต่ตอนเล่น quest แล้ว แล้วก็มีไอ้เนี่ย ไอ้นี่ต้องทำนะครับนะ อันนี้ก็ต้องทำส่วนพวกนี้ก็ต้องทำอยู่แล้วแหละเออแล้วก็ทำอันนี้ด้วยก็ดีนะ ผมไม่เรื่องกันว่าต้องทำหรือเปล่า เอาเป็นว่าคุณไปโหลดแอปแอปหนึ่งมา ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ก็ในคลิปที่แล้วหรือคลิปไหนแหละ มีคนหนึ่งมาคอมเมนต์ในช่องผมว่าพี่ครับลองโหลดแอปนี้มาใช้ดู มันจะบอกอะไรเกี่ยวกับ quest เกี่ยวกับอะไรทั้งหมดเลย ซึ่งผมโหลดมาแล้วก็ โคตรดีเลย เอาเป็นว่าผมขอขอบคุณเขาอย่างเป็นอย่างมากครับเพราะว่า <laughs> โอ้โห มันทำให้ผมสามารถเล่นภาคนี้ได้ง่ายขึ้นมากเลย แต่ว่าข้อเสียคือ ผมค้นหาใน Play Store ไม่เจอ เลยต้องไปโหลดใน Google เอาก็ ใช้ได้เหมือนกันแหละ เออโหลดแล้วก็ ติดตั้ง APK มาครับได้เวลาสู้บอสแล้ว The Mountain Rush Light หรือไอหมูป่าแหละเออ มาครับ เดี๋ยวผม อยากจะให้มันโดนเหมือนที่มันเคยโดนสักหน่อยแล้วกัน ผมต้องบอกเลยครับว่าไอหมูภาคนี้มันไม่ได้กากๆเหมือนภาคที่แล้วนะครับ ใช่ แต่ว่าผมก็อยากทำให้มันเจ็บปวด <laughs> ทุกคนเห็นผมครับก็รู้แล้วว่าผมจะทำอะไรกับมัน นะครับผมจะ หาที่ระบาย <laughs> ระบายดาบ <coughs> โอเคเดี๋ยวผมเอา hot drink ไปด้วยกันนะ สักหนึ่งเอามีอย่างเดียวก็เอาไปอันเดียวเนี่ย อ๋อไม่ผมมีตรงนี้ด้วยสองโอเคไปสองอัน เพราะว่าใน quest มันก็มีแถมมาให้อยู่แล้ว แล้วก็เอาอันนี้มาหน่อย ผมไม่มีไอวี่ผมเลยทำกับดักหลุมพรางไม่ได้ก็ช่างมันเถอะในเวลาไปตบไอหมูกัน <coughs> โอเค มาบ มาบมาบมาบ <laughs> ทำไมเวลาผมพูดมาครับเร็วๆมันชอบกลายเป็นมาปะ คุณเห็นเรือเหาะนั่นไหมคุณรู้ไหมว่ามันทำอะไรได้ โอเคเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู ถ้าเราหันหน้าไปฝั่งของเรือเหาะนั่น เห็นไหมเรือเหาะไกลๆนู่นเลยอ่ะเออ ให้เราหันหน้าไปฝั่งเรือเหาะนะครับ แล้วกด emote ก็คือ gesture แล้วก็กด wave ใส่ wave อันไหน อันที่5นั่นเองกด wave ใส่ ใช่ มันก็จะส่งแสงแล้วก็บอกว่าบอสอยู่ที่ไหน ซึ่งบอสก็อยู่ที่โซน7นั่นเอง มีฉากเปิดไหมอ่ะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้คาดหวัง เดี๋ยวผมกินเนื้อหน่อยแล้วกันนะ นำ ยัดไปให้หมด ซึ่งผมบอกเลยนะว่าอย่าปา <laughs> ไอ จะปาระเบิดใส่มันเป็นอันขาด อันนี้ไงที่ตกปลาก็เอาเบ็ดตกปลาสีเขียวมาตกยังไม่ใช่ดิ เบ็ดตกปลาแล้วก็ได้มาตกปลาสีเขียวตรงนั้นอ่ะ เออ ผมตกตรงนี้แหละ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าถ้าไม่จำเป็น อย่าปา flash bomb ใส่มัน เพราะเดี๋ยวมันจะบ้าคลั่ง มันจะแบบไม่เปิดโอกาสให้ตีอ่ะ เออ มันจะหันซ้ายขวาอย่างเดียวเลยโคตรน่ารำคาญ จริง ผมบอกเลยหาทำไหนขอลองทีอันนี้ฟัน ฟัน แทงฟันเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับโอเคไป เหมือนเดิมแหละสไตล์นี้ก็น่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนิดหนึ่งก็อาจจะมีท่าบางท่าที่หายไปใช่ป่ะสไตล์ Striker เดี๋ยวผมกิน hot drink แป๊บหนึ่งปีนขึ้นไป ปีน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 แล้วก็เดินไปแล้วผมจะพูดปีนทำไมทั้งที่ผมเดินเลยเนี่ย กิน hot drink ครับ แล้วก็ Easy Fat Bomb เอาไว้ค่อยใช้ทีหลัง อันนี้ผมแนะนำนะถ้าจะใช้ตอนจะกินยาอะไรเงี้ย โอเค Bulldome มีฉากเปิดครับ โหตามันแบบเรืองแสงอะดูมีแบบความเกรี้ยวกราด มันจะพุ่งมาแล้ว มันยังไม่พุ่งถึงไหมวะระยะนี้ เอ้าไม่ถึงหลบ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  แทงแทง ไม่โดนหรอกนะเอาผมกด A ไม่โดนเยี่ยมเลย โอเคครับ stack เต็มหลอดแล้วผมขอตั้ง trap เลยกัน ผมจะได้ไล่ลำ stack ใส่มันได้แบบ มันสุดๆไปเลย หางสี่ไอหมูข้าง โอ้ย ผมขอเก็บลูกน้องมันก่อนละกันมันน่ารำคาญเข้าใจไหม <coughs> พุ่งเข้ามา กด R แล้วก็กดไอ้นี่พร้อมกันแล้วมันก็จะเป็นการเอ้าไม่ได้วะนี่ไงท่าที่หายไปจริงด้วยเนี่ย เพราะปกติถ้าเรากด R แล้วเรากด A กับ X พร้อมกันเว้ยมันจะเป็นการพุ่งถอยหลัง มันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรวะมันจะฟันถอยหลังใช่ไหมแล้วถ้ากด R อีกรอบมันจะเป็นการที่ ผมจะอธิบายไงอ่ะมันจะพุ่งเข้าไปฟันซึ่งมันจะทำให้ท่ามันรุนแรงขึ้นเว้ยเพราะมันเพิ่มฮิต จำนวนฮิตมันเยอะขึ้นมากเลย เฮ้ยไม่ใช่จะคนชนคนอื่นบ้างเหรอวะ แล้วทำไมไม่หลบให้ผมอ้าวหลบได้เยี่ยมไปเลย คือปกติเว้ยถ้าเรากด A กับ X พร้อมกันเนี่ยแล้วถ้าเราหันจอยไปทางไหนมันจะหลบให้ทางนั้นแต่ว่าทำไมผมไม่ได้เมื่อเรื่องมัน คุณเห็นท่าที่สองไหมที่มันชื่อว่าซากุระสแลช มันจะเป็นการพุ่งถอยหลังไปแล้วก็ชาร์จดาบพุ่งเข้าไปฟันแล้วมันก็เปลี่ยนสี stack ทันที ส่วน skill แรกก็เนี่ยรู้วันนี้ว่าคืออะไร skill 3นี่ผมไม่รู้อ่ะ โอ้ย เฮ้ยหลบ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 แล้วก็สับเลยแล้วกัน แล้วก็แทงแล้วก็งัด แล้วก็สับแล้วก็หลบ โอ้ยหลบไม่ทัน ฮ่าฮ่าไอหมูภาคนี้ค่อนข้างเหลี่ยมนะครับนะ โอ้ยก็แรงอยู่นะ มายา นี่อย่างนี้เลยปา Flash Bomb ใส่แล้วก็กินเนื้อไปกินยาไป เอ้ามันโกรธอยู่แน่เลยมันเลยไม่โดน ถ้ามอนโกรธนะมันจะไม่โดนพวกไอเนี่ยพวกลูกระเบิดอะไรเงี้ย ติดชะงักให้หน่อย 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 ไม่ติดอะเยี่ยมไปเลย ท่านี้ท่าเคาน์เตอร์ป่ะ จริงด้วยครับ นี่ท่านี้ท่าเคาน์เตอร์นะ ท่า critical อะไรสักอย่างอะ อ้าวตายเลย <laughs> เฮ้ย มันแรงขนาดเลยเฮ้ย Long Sword ก็ดีเหมือนกันเนี่ยภาคเนี้ย เฮ้ย ผมต้องลองเอามาเล่นบ่อยๆแล้ววะ <laughs> แต่ part หน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเล่น Dual Blade น่ายังไม่ได้เล่นต่อ เอ้ย Long Sword ภาคนี้ถือว่าดีนะ มีท่าเคาน์เตอร์ด้วยอะ แล้วเมื่อกี้แบบผมยืนนั่นพุ่งมาใส่เลยอะแล้วผมมากดท่า critical มันอ่านว่าจันทูป่ะไอมันจะมีหลายระดับอยู่ไอ้พวกท่าที่มันมีตัวไอลงท้ายเนี่ย บอกเลยโอ้โห Long Sword เล่นมันกว่าที่ผมคิดมากเลยนะภาคเนี้ยคือผมต้องบอกเลยว่า ตอนที่ผมมาเล่นภาคนี้ครั้งแรก เพื่อนของผมที่เป็น God of Monster ที่ชวนผมเล่นนั่นแหละเขาให้บอกว่าไอ้ Dual Blade ภาคนี้เล่นสนุกมาก ผมเลยเล่นแต่ Dual Blade ผมไม่เล่นอย่างอื่นเลย แล้วก็ค่อยเปลี่ยนไปเล่นเป็น Savage Axe เปลี่ยนไปเล่นเป็น Gunlance เปลี่ยนไปเล่นเป็น Great Sword บ้าง ก็สนุกพอๆทุกดาบเลย ผมบอกว่าภาคนี้สนุกมากนะ เนื่องจากว่าสไตล์การต่อสู้เนี่ยมีหลากหลายดี ก็บอกเลยว่าภาคนี้ก็ ผมให้อันดับหนึ่งในตอนนี้เลยอะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นภาคอื่นเท่าไหร่ก็ ภาคอื่นก็ไม่ค่อยได้เล่น นอกจากว่าเชื่อม Steam Link แล้วก็เล่น Monster Hunter World นะ ใช่ ของ God of Monster แหละเขาชวนผมลองให้ผมมาเล่นอะไรเงี้ย เขาลองให้ผมมาเล่นMonster Hunter World โดยการเชื่อม Steam Link ถ้าถามว่า Steam Link คืออะไร Steam Link ก็คือแอปที่เอาไว้เชื่อมคอมกับมือถือระยะไกล จะถามว่าไกลขนาดไหนก็ข้ามจังหวัดอะ <laughs> ไกลไม่ไกลคิดเอาข้ามจังหวัด แต่ผมก็ว่าผมไม่ค่อยชินกับระบบควบคุมเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะผมเล่นในระบบ touch screen ไม่มีจอยก็ได้นะ ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่ะโอเค คุณเห็น ตรงหมู่บ้านโปเกะนั่นไหมมีเครื่องหมายสีแดงขึ้นวาร์ปไปเลย <coughs> ไหนดูซิมีอะไร มีอะไรเหรอครับทำไมถึงเรียกผมมา แล้วก็ภาคนี้ไม่ต้องห่วงครับ เราได้สู้กับไอ้หมีเนี่ย อาซูรอส มี Switch Axe ของมันทำไมเราถึงจะไม่ได้สู้กับมัน ใช่ไหมล่ะ พอเราคุยเสร็จปุ๊บนั่นไงขึ้นมาเต็ม เอาไว้นะท่านผู้ชมคุย <laughs> ค่อยไปคุยเอาเองแล้วกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปปิดคลิปอยู่ที่บ้านของยูกุมุแล้วกัน จะได้ความรู้สึกของ วันเก่าๆ ที่ผมเล่น Monster Hunter ภาค Portable Third นั่นเอง ก็โอเค <coughs> สำหรับภาคนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับนะ เอาเจอกันใหม่ part หน้านะครับนะ bye bye โคตรมันเลย Long Sword เนี่ยต้องไปลองเล่นกันนะครับนะทุกคน